ตู้เป็นอะไรถ้าคุณถูกลอตเตอรี่ หมาตัวนี้ก็เป็นตัวแบบยังไงนะ โอ้ทราบเนาะ โยมเทวดา ถ้าใครมีอายุลงท้ายด้วยเลข8ให้ระวัง อาจจะป่วยหนัก ไอ้หลายลูกตัวเบิ่งกันเลย เพราะมันถือตาม ไสยศาสตร์เพราะมันถือพิธีรีตองนะ หลวงพ่อที่พูดนะหลวงพ่อก็เลยถามท่านพระเดชพระคุณพูดมาประจำเนี่ย ทำไมจึงบอกว่าคน อายุลงท้ายเลข8จะป่วยหนักถึงตาย มีผลมาจากอะไรนะ เราเลยตอบว่าไม่มีผลอะไร แต่ว่าอยู่เมียนมาเปิดมีเมียน ไอ้คนเป็นสองหลัก เผาสมมือเวลา สองศพสามศพก็เผาง่ายเลยใส่น้ำมัน ชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อยไปเลย ทีนี้วันหนึ่งท่านบอกว่า ท่านในสามเณรเนี่ยนับดูบัญชีลงซื้อไว้เนี่ย สมมติว่านายอัจฉารัตน์เนี่ย มาเผาวันที่ตอนนี้เอาวันที่11 ธันวาคม 2566เผานาย สมมติ นายอัจฉารัตน์สิริสารสมมติ อายุ ลงอายุไว้ เราจะพูดให้ฟัง ดูแล้วคนมีอายุลงท้ายด้วยเลข8เกิน 90% เนี่ยเราตัวนี้เนี่ยมึงนี่ ขอพูดไหม พอเป็นว่ามีเชียร์ตามเมียมาตอบ ทำไมถึงเขียนอายุลงท้ายเลข8เต็มไปหมด มันบอกสุรพรว่ามันเกิน 90หมายความว่า100 คนเนี่ยอายุที่ตายมาเผาเนี่ยอายุลงท้ายด้วยเลข8 90 คน เพราะฉะนั้นซุ้มนี่อาจจะคือกันเดี๋ยวมากเดี๋ยวก็ได้ ประเด็นนะอายุลงท้ายด้วยเลข8ยกมือคืน ยกมือคืน ประเด็นลงท้ายด้วยเลข8ยุติว่าประกาศยกมือคืน เดี๋ยวหลวงพ่อสังเกตมาดิ หลวงพ่อสังเกตมาเอาตามมันบอกว่า แต่ได้มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นมา ตอนหลวงพ่ออายุ68 ปีได้ยินข่าวว่าเพื่อนสัตมีองค์หนึ่งโอ้ยโยมเพื่อนของกรุงศรีเดี๋ยวต้องมาตุนคือ หลวงพี่กิติกรระหว่างเนี่ยเนาะ ป่วยว่าแต่ บอกว่าหลวงพ่อก็เลยลอยไป ไปว่าแล้วไปวัดวัดมิตรซีรีไม่เห็นคน มีโยมมากกว่านี้แต่ละเจ้าวัดไปไหนหรอ ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อว่า ตามปีโอ้ยจอย เอา เครื่องดื่มน้ำนมพอปัจจัยเอาเอาของฝากยังไปถวายเรียบร้อยแล้ว เสียเรากลับ ก็เลยกินพ่อ ก็เลยถามเรา อายุหลายปานใดวะ หลวงพ่อผู้บอกอายุ68ตอนนั้น เราเรียกว่าอายุ58นะ จ้อยแหม พาเป็นน้ำหัวอีก มันเข้าสู่หลวงพ่อเหล่านี้เนาะบัดนี้เนาะ หลวงพ่อผู้ไปเยี่ยม68ผู้ป่วยนี่เป็นรองอำเภอ อายุ58พาไปน้ำสององค์หัวอีก ไปถามต่อไปอีก เราอีกว่าเจ้าคณะอำเภอกันไปยืดกัน เอาไปอีกอ่ะ10 กิโลจ้ะ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วหลวงพ่ออายุเท่าไหร่ล่ะครับ78พอดีอะไรแม่ง สามองค์อายุลงท้ายเลข8หลวงพ่อผู้ไปเยี่ยม68รองอำเภอ58เจ้าอำเภอ78ฟังไว้ทุกอย่าง กลับมาพระท่านพ่อเรียนองค์58มรณภาพ พาน้อยหลอกหลวงพ่อหลวงพ่อระวังเรื่อง58ไปก่อนมันจะ68นี่มันนะ โอ้ยมันจะเนาะมันจะได้มานะ อันที่หลวงพ่อบอกหลวงพ่อบอกผู้อื่นบอกผู้อื่นเพราะว่าหลวงพ่อเป็นเทศ หลวงพ่อบ่เป็นอย่าง เขาว่าเตะเขาโกหลวงพ่อแล้วนะ ผู้บอกว่าเป็นอย่างนี้ตามปกติเนาะเป็นไม่ใช่เป็นว่าความมาเป็นว่าเช่น เขาเขียนป้ายไว้ห้ามจับปลาในสระนี้เป็นว่า ห้ามแต่ผู้อื่นแต่ของเดียวไม่กินได้ประมาณนั้นนะ ห้ามเก็บมะม่วงในสวนนี้ห้ามแต่ผู้อื่นแต่ของไม่กินได้ เนี่ยชื่อแล้วเรา ผมยังบ่เสียอยู่เลยก็ได้ โอ้ยังเรียนรถขวบจะซ้ำนี่ครับพ่อแห้งเดี๋ยว กลับมา พ่อเดียนองค์58มรณภาพแล้วมาเมื่อหลวงพ่อไปเจ็ดที่เขาได้ผันนะ เฮ้ยคนสอนหลายบาท คนเป็นพัน หลวงพ่อก็บอกเรื่องนี้นะก็จะฟังนี่ละ เราเป็นนักเผยแพร่เนี่ยเป็นธรรมทูตมีชื่อเสียงโด่งดังคน บอกว่านี่นะนี่เคยมาปฏิบัติธรรมมาแล้ว เรา ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นพระพุทธรักมาเบ้อนี่เป็นจุดหนึ่ง อันนี้พระท่านแน่ใจแล้วว่าเป็นธรรมทูตว่าจะไป มาเลเซียก่อนเนาะ เฮ้ยเกิดอุบัติเหตุ นี่ว่ากันว่าอะไร อุบัติเหตุแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดมาก่อน อุบัติเหตุ ตามลูกค้าเราอยู่เมื่อกี้ตั้งในพี่ผู้บอก มาเทวัน ลาบเรียบ พาไปอยู่ข้างทางหลายๆแล้วว่า แสดงว่าทางดีมันแล่นเร็วโหดเนาะ แล้วมันจะส่งไล่มาหาเมียเขาคนผู้เขาพระจันทร์ว่า แป๊บเดียวตอนนี้ไม่ว่าหลังมันวะ เนี่ย พอบอกเห็นตาข่าวที่แหละว่าเป็นคนบ้านเฮาเลยว่าเป็นพระบ้านเฮานี่เนาะ เพราะว่าเป็น หลวงพ่อสงสัยตั้งชื่อ พระอัจฉานัทผู้ใดมาตั้งอัจฉาเนี่ย สงสัยมันบ่เป็นลูกตาไทยแล้วเลขแปดคือเนาะมันอยู่หัวสัมตัวนี้